สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ เรามาดูผักของเราค่ะทุกคน นี่ พอเจอแดดวันเดียวเป็นยังไง โอ้โห ดูเอา ขึ้นมาเต็มเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไรยายวันเอ้ย แกจะเพาะอะไรมั่วขนาดนี้ยายวัน แม่แล้วมันจะเหยียบกันตายหรือเปล่าไม่รู้ ดู ทั้งผักชี ทั้งกวางตุ้ง ทั้งพริก <laughs> นี่ค่ะ ดูค่ะ ที่ดินเท่าฝ่ามือ แม่ปลูกอะไรกันนักกันหนา นี่ผักชีลาว ผักชีใส่ต้มยำ ทุกอย่างเลยกองกันอยู่ที่นี่ค่ะ เป็นยังไงล่ะทีนี้ นึกว่ามันเป็นเมล็ดเก่าเนาะ จากปีที่แล้วนะ อันนี้มันเป็นเมล็ดที่เพื่อนให้มานะคะ นึกว่ามันจะไม่ขึ้นค่ะทุกคน เพราะมันยังไม่โดนแดดนั่นเอง แต่พอโดนแดดแล้วนี่เป็นยังไง ขึ้นมาเต็มเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไร มั่วเลย <laughs> ที่ดินมีอยู่แค่นี้ ปลูกเอา <laughs> แม่ขำตัวเอง นึกว่ามันจะไม่ขึ้นค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเมล็ดเก่านะ นี่มันยังไม่ทันแตกอีกนะคะนี่ คอยดูมันแตกออกมานี่มันจะขนาดไหนนี่ แต่ถ้าเกิดผักกวางตุ้งนี่ถ้าเกิดมันขึ้นนี่ก็จะค่อยๆถอนกินนะทุกคน ค่อยๆถอนแล้วเอาไปแบ่งเพื่อนเนาะ แล้วมันก็จะได้ทันนะ มันก็จะได้ไม่ถี่เกินนะ นี่ ถ้ามันถี่เกินนี่มันจะเป็นต้นเล็กแน่นอนเนาะ นี่ก็ผักชีค่ะ โอ้โห กำลังจะขึ้นเต็มเลย เพราะมันโดนแดดนั่นเองทุกคน นี่ ดูปลูกอะไรนักหนา ก็เห็นเมล็ดมันเก่าแล้วค่ะทุกคน พี่เห็นเมล็ดมันเก่าค้างเนาะ พี่ก็คิดว่ามันคงจะไม่ขึ้นไง แล้วก็หว่านมาตั้งนานแล้วนะ มันก็ไม่ขึ้นนะ พอมันโดนแดดค่ะ มันโดนแดดเท่านั้นแหละ ขึ้นมาเพียบเลย จักจะอะไรต่อเป็นอะไรหรอก แต่เราต้องรีบถอนกิน ต้องกินผักเยอะๆเนี่ย ถ้าเวลามันขึ้นมานะ ต้องกินผักเยอะๆเลยค่ะ ไม่งั้นนี่ ดูตรงนี้นี่กองกันแอะแงะอยู่เลย ที่ดินเท่าฝ่ามือ ปลูกทุกอย่างเลย ที่มันค้างเมื่อปีที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบสั้นๆนะคะ แหม ปลูกอะไรนักหนาดู ขึ้นมาเต็มขนาดนี้นี่จะแก้ปัญหายังไงนี่ มันจะแออัดเนาะ มันจะเป็นต้นเล็กแน่นอน มันต้องให้ห่างๆเหมือนผักชีพวกนี้เนาะ เดี๋ยวพี่ก็ถอนกินแล้วค่ะ ผักชีพวกนี้เนาะ พอมันโตพอก็ได้กินแล้ว และอันนี้ก็ค่อยๆ เดี๋ยวถ้าเกิดแดดร้อนๆนี่จะต้องเอาไปปลูกข้างนอกเนาะ เดี๋ยวเราถอนเอาไปปลูกข้างนอกค่ะ นะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย